เกษตร 5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในเกษตร 5G podcast
เวลาผมมาทำการเกษตรเนี่ยผมว่า เราต้องมีการลองผิดลองถูกครับแล้วกว่าจะสำเร็จกว่าจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเนี่ยอายุผมก็คงเลยไปเยอะแล้ว
ครับ ครับ
เกษตร 5G podcast ในตอนนี้ เราเดินทางมาที่สวนลุงเบิร์ต ตำบลสะพานหิน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาทกันนะคะ ที่นี่เราจะได้พบกับคุณยุทธนา คามบุตร เกษตรคุณภาพ ซึ่งหลักๆแล้วเขาทำไร่มันสำปะหลังกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะ พูดอย่างนี้คุณผู้ฟังคงจะพอเดากันออกนะคะว่า เขาคนนี้คงต้องทำอะไรหลายอย่างแน่ๆ อย่ามัวแต่เดาไปถามเขาเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับเกษตร 5G podcast ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับคุณยุทธนาคามบุตรเจ้าของสวนลุงเบิร์ตนะครับสวัสดีครับลุงเบิร์ต
ครับสวัสดีครับ
อายุแค่นี้ทำไมถึงตั้งชื่อสวนตัวเองว่าสวนลุงเบิร์ตนะน้องเบิร์ต
ก็เพราะว่าเวลาผมมาทำการเกษตรเนี่ยผมว่า เราต้องมีการลองผิดลองถูกครับแล้วกว่าจะสำเร็จกว่าจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเนี่ยอายุผมก็คงเลยไปเยอะแล้ว
ครับ ครับ เกินไป
ก็เลยตั้งชื่อเผื่อไว้เลยว่าเป็นลุงเบิร์ตเลยครับเวลาใครไปใครมาก็จะเห็นว่าอ๋อสวนลุงเบิร์ตและอีกอย่างหนึ่งก็คือตั้งชื่อให้คนสงสัยไว้ก่อนครับ เพื่อจะได้มีคนเข้ามาแบบอยากรู้ว่าผมทำอะไรผมเป็นใครอะไรพวกนี้ครับ
ว่า อ๋อสร้างกิมมิคให้ตัวเอง
ใช่ใช่ครับ
มี story นิดนึง
ใช่ครับซึ่งหลายคนที่รู้จักผมเนี่ยก็จะถามคำถามนี้มาประจำเลย
อืม อ่าฮะ
ครับ
ก็เลย ได้กิมมิคเป็นสวนลุงเบิร์ตไปซะเลย
ใช่ทำให้เขาสนใจในตัวผมแล้วก็ติดตาม
อ๋อ
ครับ
เกษตรกรนะคนอื่นน่าจะเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะ
ครับ <chuckles>
ให้เขานะมาติดตามในสวนของเรานะโอเคแล้วตอนนี้สวนลุงเบิร์ตเนี่ยอุ้ยสวนน้องเบิร์ตดีกว่าอ่ะหรือสวนลุงเบิร์ตดี
ครับได้ ยังไงก็ได้ครับ
โอเคสวนลุงเบิร์ตเนี่ยมีเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
เนื้อที่ของครอบครัวเนี่ยที่ผมดูแลอยู่ก็มีประมาณ90กว่าไร่แล้วก็มีพื้นที่เช่าอีก35ไร่ครับ
เหรอ โอ้100กว่าแล้วนะ
ครับ
ปลูกอะไรบ้างครับ
ก็หลักๆก็จะเป็นพืชไร่ครับมีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กับมันสำปะหลังแล้วก็ มีทำสวน
ครับ
นะครับมีสวนฝรั่งมีกล้วย แล้วก็จะมีพื้นที่ปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจก็จะมีป่าสัก
อืม อืม
มีสะดูเอ้ยประดู่สะเดาพวกนี้ครับ
อืม มาดู ครับปลูกเยอะนะ
ครับ
โอ้โหนี่ทำคนเดียวหรือว่ามีคนอื่น
ก็จริงๆก็ทำไร่เนี่ยทำมาตั้งแต่ครอบครัวก็จะมี4คนมีพ่อแม่พี่สาวผมแต่ตอนเนี้ย
อ่า อ่า
พ่อผม ก็บวชไปอยู่วัด
ครับ อืม
นะครับแล้วก็แม่ก็ทำไม่ค่อยไหวพี่สาวก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพ
ครับ อืม
ผมก็เลยต้องมาดูแล ในส่วนนี้
สมัยปู่ย่าตายายเราก็ปลูกอย่างนี้มาตลอดเหรอ
ใช่ครับ
เหรอ
ก็จะมีปลูกพืชไร่บ้างพืชสวนบ้างเงี้ยครับสวนมะม่วงอะไรเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ แล้วทำเป็นสวนลุงเบิร์ตน่ะทำมากี่ปีแล้วลุงเบิร์ต
จริงๆผมเพิ่งมาลงจริงจังเลยก็สมัยลาออกจากงานนะครับ
อ๋อแล้วเม
ตั้งแต่ปี 2561
ื่อก่อนทำงานอะไรอ่ะ
เมื่อก่อนผมอยู่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรเพชรบูรณ์ครับเป็นพนักงานราชการตำแหน่งเจ้าพนักงานการเกษตร
โอ้ นี่เราเจอตัวจี๊ดของวงการเกษตรเลยเนี่ยเนาะ
ครับ
แล้วอยู่ที่กรมวิชาการเกษตรที่เพชรบูรณ์เนี่ยอยู่มากี่ปีครับ
ก็อยู่ที่นั่น3ปีครับ
แล้วทำไมถึง กลับมาทำเกษตรที่เนี่ย ที่บ้าน
ก็ พอเราไปอยู่ที่อื่นเรียกว่าที่เพชรบูรณ์อย่างเงี้ย
ครับ
พ่อกับแม่พี่สาว
อืม
ก็ทำงาน
อ๋อ
ไม่ค่อยไหวแล้วไงพ่อกับแม่ก็ร่างกายแก่ลงทุกวันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับอ๋อไกล
ใช่ผมด้วยความที่แบบ
อ่า
ไปทำงานไกลก็ต้องกลับมาเป็น เสาหลักของครอบครัวทำงานแทนพ่อแม่ครับ
อ๋อ
ก็เลยเลือกที่จะลาออกแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
อ๋อ อ๋อแล้วตอนที่อยู่กรมวิชาการเกษตรที่เพชรบูรณ์น่ะทำหน้าที่อะไรครับ
ก็มีหน้าที่อยู่2ส่วนก็คือเป็น ในช่วงแรกเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นสารวัตรเกษตรดูแลเกี่ยวกับพวกร้านจำหน่ายปัจจัยการผลิตทางการเกษตรก็จะมีปุ๋ย
สารวัตรเกษตร ครับ
มีวัตถุอันตรายมีเมล็ดพันธุ์พวกนี้ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งก็เป็นผู้ตรวจประเมิน
ครับ
นะครับแปลง GAP พืชแล้วก็แปลงพืชอินทรีย์พวกอาหารปลอดภัยพืชผักปลอดภัยอะไรพวกนี้ครับ
อืม อืม
เป็นผู้ตรวจประเมินครับ
อืมเป็นผู้ตรวจประเมินตรงนี้
ใช่ครับ
อืมแล้วเห็นไปทำงานด้านเคมีทางด้านเกษตรด้วยเหรอ
ก็ใช่ครับ
ก็คือหน้าที่ของเราก็คือที่บอกมาสองอย่างเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเรียนทางด้านนี้มาโดยตรงเหรอครับ
ครับผมจบ สาขาพืชศาสตร์ทวิภาคีไทยอิสราเอลซึ่งตอนเรียนเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปฝึกงานที่ประเทศอิสราเอลด้วยเป็นเวลา11เดือนครับ
อ๋อไปอิสราเอลมา
ใช่ครับ
มันคล้ายๆอิสรานอนไหมอิสราเอล
ไม่คล้ายครับ
ไม่คล้ายนะ <laughs> หลอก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 อ่าทำไมถึงไปเรียนที่อิสราเอลได้ครับ
<laughs> ก็ ตอนที่ผมเลือกไปเรียนสาขาพืชศาสตร์เนี่ย
ครับ
ก็จะมีรุ่นพี่ผมที่ว่าไปเรียนพืชศาสตร์ก็ต้องไปฝึกงานที่อิสราเอล
อืม อืม
ด้วยความที่เราอะอยากไปบ้างเฮ้ยมันเท่ไปเรียนต่างประเทศอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
ก็เลยสมัครเข้าโครงการแล้วก็เลยแบบ
อืม
ชวนเพื่อนๆกันไป4-5คนพวกเนี้ยครับที่เรียนสาขาพืชศาสตร์ก็สมัครเข้าร่วมโครงการแล้วก็ไปกัน
อืม โอ้ไปกับหลายคนเนาะ
ครับ
เออแล้วเขาสอนอะไรบ้างครับที่นั่น
ก็สอนเกี่ยวกับเทคโนโลยีการผลิตพืชการจัดการฟาร์มอะไรพวกเนี้ยผมก็ไปอยู่ตั้งแต่
อืม
เริ่มปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตทุกอย่างกระบวนการจัดการทุกอย่างเราก็ไปเรียนรู้ที่นั่นหมดเลยครับ
ครับ แล้วยังมีคนไทยคนอื่นที่นอกจากกลุ่มของน้องเบิร์ตไปเรียนอีกไหมครับ
ก็มีครับสาขาที่ผมเรียนเนี่ยสาขาทวิภาคีไทยอิสราเอลเนี่ยก็จะรับนักศึกษาทั่วประเทศเนี่ยทั้งหมด150คน
โอ้150คน
ที่ไป
ครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วที่ว่าได้ฝึกงานด้วยเดี๋ยวฝึกอะไรบ้างครับ
ก็ฝึกเกี่ยวกับระบบการจัดการฟาร์ม
ครับ
เขาก็จะสอนเรานะครับตั้งแต่เริ่มปลูกกระบวนการปลูกอย่างไรระบบน้ำให้อย่างไรระบบดูแลจนถึงเติบโต
อืม อืม
ให้ผลผลิตเก็บผลผลิตอย่างไรพวกนี้ครับ
อืม แล้วเอามาใช้ประโยชน์กับเราได้ใช่ไหม
ใช้ได้ครับก็เอามาประยุกต์ใช้ที่บ้านเลยครับ
อืม อ๋อแต่ว่าพอจบกลับมาเราไปทำงานที่เป็นนักวิชาการของกรมวิชาการเกษตรที่เพชรบูรณ์
ครับ
เหรออืมแล้วทำไมไม่ทำแถวแถวบ้านแถวแถวบ้านอยู่ชัยนาทไปทำทำไมเพชรบูรณ์
ก็ ช่วงนั้นก็สมัครสอบของกรมวิชาการไว้พอถึงลำดับเขาก็จะเรียกตัวเราพอดีที่เพชรบูรณ์เขาขาดตำแหน่งนี้พอดี
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อต้องมาอยู่
ก็เลยดึงเราเข้าไป
ที่นั่น อ่า
ใช่ครับ
เลือกไม่ได้มันจะมาอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับผม
เรื่องราวของคุณเบิร์ตกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวค่ะ เขาคนนี้ยังมีอะไรให้เราค้นหาอีกเยอะ ติดตามได้ในตอนต่อไปนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณเบิร์ตยุทธนาเกษตรคุณภาพจากสวนลุงเบิร์ตจังหวัดชัยนาทที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกับเกษตร 5G นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ฟังกันด้วยนะคะ เพราะประสบการณ์ของเกษตรคุณภาพของเราในวันนี้ อาจช่วยต่อยอดความฝันให้กับผู้คนได้อีกมากมาย วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ